กล่าวได้ว่าที่ดินของรัฐมีหลายประเภท เช่น ที่สาธารณประโยชน์ ที่ราชพัสดุ ป่าสงวนแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ เป็นต้น ซึ่งที่กล่าวมาการกำหนดขอบเขตที่ดินของรัฐอาจเกิดปัญหาทับซ้อนกัน ทำให้มีข้อถกเถียงว่าที่ดินของรัฐนั้นอยู่ในความดูแลของส่วนราชการใด นอกจากนี้ยังทำให้ประชาชนเกิดความสับสนด้วย โดยประเทศไทยมีเนื้อที่รวมทั้งหมดประมาณ สามร้อยยี่สิบจุดเจ็ด ล้านไร่ ในขณะที่ข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลับพบว่ามีที่ดินของรัฐที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของแต่ละหน่วยงาน รวมมากถึง ห้าร้อยสี่สิบสองจุดสามสี่ ล้านไร่
One Map คือโครงการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ มาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือคทช.ในมาตรา สิบ วงเล็บ เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประเทศไทยมีแผนที่ในมาตราส่วนเดียวกันที่ถูกต้องไม่ซ้อนทับกัน ภายใต้หลักแนวคิด หนึ่ง พื้นที่ หนึ่ง หน่วยงานรับผิดชอบ
และจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ พระราชบัญญัติคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา สิบ วงเล็บ เจ็ด จึงกำหนดให้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ คทช.มีหน้าที่และอำนาจในการเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาแนวเขตที่ดินของรัฐ และมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการกำหนดแนวเขตที่ดินของรัฐในด้านต่างๆโดยที่ผ่านมา ครม.ได้มีมติเห็นชอบให้ดำเนินการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ มาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน โดยจากนี้จะเรียกว่า One Map ซึ่งผลของการขับเคลื่อนงานนี้จะส่งผลให้ประเทศไทยมีแนวเขตที่ดินของรัฐที่ถูกต้องทันสมัยอยู่บนมาตรฐานแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน สำหรับการปรับปรุงแผนที่ One Map เป็นการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินภายใต้แนวคิด หนึ่ง พื้นที่ หนึ่ง หน่วยงานรับผิดชอบ One Land One Law ซึ่งผลดีคือทำให้การบริหารจัดการที่ดินของรัฐมีเอกภาพ มีหน่วยงานรับผิดชอบชัดเจน การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งทำให้ประชาชนได้ทราบถึงแนวเขตที่ดินของรัฐ และหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนโดยยึดลำดับศักดิ์ของกฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายก่อนหรือหลัง และเป็นไปตามหลักเกณฑ์การปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ มาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน One Map จำนวน สิบสาม ข้อ ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้รับทราบแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงได้สร้างความเข้าใจ พร้อมวางแนวทางการแก้ไขปัญหาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชน โดยยึดหลักการเดียวกันทุกกลุ่มจังหวัด เพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกัน ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสาระสำคัญคือ จะต้องไม่เป็นการริดรอนสิทธิ์ของประชาชน และไม่ได้เป็นการยกเลิกเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ หากประชาชนมีข้อโต้แย้ง รัฐต้องเปิดโอกาสให้มีการพิสูจน์สิทธิ์ เพื่อให้ความเป็นธรรม และในสำหรับแนวทางการดำเนินงานโครงการปรับปรุงแผนที่ One Map ได้ทำการแบ่งพื้นที่ออกเป็น เจ็ด กลุ่ม กลุ่มละ สิบเอ็ด จังหวัด กลุ่มที่ หนึ่ง มีพื้นที่ทับซ้อนลดลงประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่ กลุ่มที่ สอง มีพื้นที่ทับซ้อนลดลงประมาณ สิบเจ็ด ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ด กลุ่มที่ สาม มีพื้นที่ทับซ้อนลดลงประมาณ สี่สิบเก้า ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่
การดำเนินงานของ One Map จะช่วยลดการทับซ้อนของแนวเขตที่ดินของรัฐ ทำให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างมีเอกภาพและมีประสิทธิภาพ ช่วยลดข้อขัดแย้งระหว่างหน่วยงานของรัฐด้วยกันเอง และหน่วยงานของรัฐกับประชาชน เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะทำให้ทุกฝ่ายทราบแนวเขตที่ดินของรัฐได้อย่างชัดเจน ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างถูกต้อง ไม่รุกล้ำที่ดินของรัฐ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมที่ดี
นับเป็น สคทช บริหารจัดการที่ดิน ประชาชนอยู่กินยั่งยืน